ระบบราชการเปลี่ยนแปลงไป แต่ก่อนนี้ย้อนไป สามสิบสี่สิบ ปีนี่โอ้โหกว่าจะไปถ่ายรูปบัตรประชาชนได้ผู้หญิงบางคนแต่งหน้านี่โอ้โห ซะสวยนะพอไปถ่ายรูปจริงนี่เลอะหมดเลยนะเหงื่อออกเต็มเดี๋ยวนี้ง่าย ไว นะครับเด็กรุ่นหลังนี่รุ่นลูกเรานะสบายไปถึงนี่ ถ่ายแล้วปับปับให้เลือกรูปได้ต่างหากนะครับว่าชอบรูปไหนแต่ก่อนนี้เลือกได้ที่ไหนอ่ะใช่ไหมครับแค่จะได้ทำก็บุญละนะเดี๋ยวนี้สบายแล้ว ระบบราชการเป็นไง สำนักงานที่ดินเอ่ยอะไรเอ่ยนะครับตอนนี้นี่ จะเหมือนกับแบงก์ไปทุกทีแล้วลองไปเข้าดูมีแอร์มี อะไรเนี่ย จัดรูปแบบสวยงามนะไม่เหมือนกับสมัยก่อนสมัยก่อนร้อนๆแล้วก็ไม่มีอะไรที่ มันดึงดูดนะครับนี่คือระบบที่เปลี่ยนแปลงไปที่ก่อให้เกิดการท้าทายกับสาธารณสุขนะครับ เรื่องของนอกประเทศก็มีส่วนนะครับที่เกิดการท้าทายให้กับ องค์การสาธารณสุขเราไม่ว่าเรื่องของเศรษฐกิจโลกของประเทศอื่นเช่นจีน ตอนนี้จีนเป็นไงฮะหุ้นตกต้องปิดตลาดเนี่ยเมื่อ สองสาม วันก่อน พอหุ้นจีนตกก็กระทบกับไทยนะมันมีการกระทบไปหมดนะครับแม้แต่หุ้นอเมริกาเลยในประเทศใหญ่ๆเนี่ยถ้ามันตกมาก็กระทบกันหมดนี่คือภาวะเศรษฐกิจของโลก ความขัดแย้งระหว่างประเทศนะ มีหลากหลายประเทศที่เกิดความขัดแย้งนะแต่สาธารณสุขไทย รัฐบาลไทยก็ต้องดู ความขัดแย้งระหว่าง รอบประเทศเราในอาเซียนด้วยกันเป็นหลักก็คือกัมพูชาใช่ไหมครับกัมพูชาก็เขาพระวิหารเดี๋ยวก็ มีปัญหาขึ้นมาแล้วเดี๋ยวก็เงียบเดี๋ยวพอมาถึงช่วงเวลาก็เกิดปัญหามาอีกแล้วนะครับนี่คือความไม่แน่นอนที่มันส่งกระทบกับความท้าทายสาธารณสุขเพราะว่าปัญหาการเมืองความขัดแย้งเนี่ยก็ก่อให้เกิดนะความไม่ร่วมมือกัน รัฐมนตรีของ สาธารณสุขกัมพูชาพอทะเลาะกันจะสู้กันจะยิงกันก็ไม่ให้ความร่วมมือแล้วถอนตัวอะไรบ้างหรือ ดื้อบ้างอันนี้ก็เกิดกระทบกับสาธารณสุขของเราโดยตรงนะเกิดความท้าทายภาวะโลกร้อนนะการแข่งขันในส่วนภูมิภาคเรารวมกันได้จริง แต่ ลึกๆแล้วเราจะเป็นต้องแข่งกันอยู่ นะครับไม่ใช่ว่าการรวมประชาคมอาเซียนเหมือนกับ ประเทศไทยเราก็เหมือนกับว่าเป็นจังหวัดหนึ่งของอาเซียน สมมติ จังหวัดในอาเซียนมีสิบประเทศสิบจังหวัดใช่ไหมครับ ประเทศอาเซียนนี่คือหนึ่งประเทศเพราะฉะนั้นไทยเราก็คือจังหวัดหนึ่งในสิบจังหวัดของอาเซียนถ้าเราเปรียบเทียบนะครับมันก็จะเป็นอย่างนั้นแต่ในแง่ของการแข่งขันเนี่ยมันก็ยังมีกันอยู่ลึกๆนะครับมีกันอยู่ลึกๆไม่ใช่ว่ารวมกันปุ๊บไม่แข่งกันนะครับเราก็ต้องขายข้าวขายอะไรแข่งกับเวียดนามนะครับแข่งกับพวกกัมพูชาอะไรต่างๆที่เขาทำสินค้าคล้ายคลึงกับเรา ทีนี้มาดูนะครับเมื่อกี้นี่เป็นภาพรวมสิ่งที่ท้าทายเรามาดูนี้นิดหนึ่ง ประชาคมอาเซียนกับสาธารณสุขครับ ความท้าทายสาธารณสุขเนี่ยมัน มีรายละเอียดดังนี้นะครับ เป็นเรื่องของ อาหารนะครับเป็นเรื่องของสุขภาพเป็นเรื่องของ medical นะครับ หรือ นะครับ medical hub ก็คืออะไรฮะ เรียนมาบ้างเนี่ย ศูนย์กลาง สุขภาพนานาชาติใช่ไหมครับซึ่งความจริงแล้วไอ้ตัวนี้เนี่ย เราไม่ได้ดูแลไอ้ตอนที่เราแบ่งงานกันในอาเซียนเนี่ย ประเทศที่ดูแลด้านสุขภาพของอาเซียนได้แก่สิงคโปร์ แต่ประเทศไทยของเราเนี่ยได้ดูแลในด้านการท่องเที่ยว สนามบิน เพราะเรามีสุวรรณภูมินะครับเขาให้ดูแลสนามบิน กับการท่องเที่ยวแต่ไทยเราบอกว่าเราเนี่ยก็มี มีความเก่งทางด้านนี้ด้านสุขภาพก็ขออีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็เลย รัฐบาลทุกสมัยเนี่ยก็เลยเห็นความสำคัญกับเรื่องสุขภาพก็เลยมีงบประมาณ กับกระทรวงสาธารณสุขมากเป็นพิเศษนะเพื่อจะดูแลทางด้าน medical เราไปดูที่เว็บไซต์สาธารณสุขนะจะก็จะปรากฏ ข้อมูลของโรงพยาบาลต่างๆทั่วประเทศแล้วก็มีระยะทางมีระยะเวลานะครับมีว่ารักษาโรคอะไรที่เด่นๆก็จะมีข้อมูลในนั้นนะครับซึ่งประเทศไทยเราถ้าพูดถึงเรื่องของของการรักษาโรคไทยเราจะเด่นทางด้านเรื่องของโรคหัวใจโรคข้อกระดูก แพทย์แผนไทยแล้วก็โปรแกรมสุขภาพต่างๆซึ่งตรงนี้นะครับเรา คิดราคาถูกกว่าประเทศที่พัฒนาแล้วหรือประเทศที่ เป็นคู่แข่งเนี่ยถูกกว่าประมาณ สองถึงสาม เท่า นะครับ ก็เลยดึงดูดให้คนมาใช้ค่อนข้างมาก โรงพยาบาลกรุงเทพเป็นโรงพยาบาลหนึ่งนะที่มีเครือข่ายมากถึง สิบเก้า โรงพยาบาลในประเทศไทยตอนนี้ก็ ออก เจาะตลาดอาเซียนตอนนี้ก็ไปอยู่ที่กัมพูชานะครับไปลงทุนกัมพูชาเปิดโรงพยาบาลสองแห่งที่พนมเปญกับเสียมราชนะครับ บำรุงราษฎร์เองก็ไปที่ที่ไหนอาหรับเอมิเรตส์ใช่ไหมครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของ ของการเคลื่อนย้ายทุนอย่างเสรีมากขึ้น